ช่องมาทองสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับ สิบ อันดับตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับผม ซึ่งเขาบอกก่อนนะครับว่าตึกในบางอันดับก็เคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยมาก่อนนะครับ แต่ปัจจุบันโดนแซงอันดับไปแล้วนะครับผม โดยตึกที่สร้างขึ้นใหม่ จะมีตึกไหนกันบ้างไปติดตามรับชมกันเลยครับ อันดับ สิบ ตึก One Nine Five นะครับ ตั้งอยู่ที่เขตห้วยขวางกรุงเทพนะครับผม มีความสูงทั้งหมด สองร้อยสี่สิบสามจุดสี่ เมตรนะครับ มีจำนวนชั้นทั้งหมด หกสิบเอ็ด ชั้นครับ สร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่เองนะครับผม ต่อมาครับ อันดับที่ เก้า State Tower อยู่เขตบางรักนะครับ กรุงเทพมหานคร ความสูงทั้งหมด สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสอง เมตร มีจำนวนชั้นทั้งหมด หกสิบแปด ชั้นนะครับ สร้างแล้วเสร็จในเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับผม อันดับ แปด ครับ ตึก Reflection จอมเทียนบีช โอเชียนฟรอนต์ทาวเวอร์ ตั้งอยู่ที่พัทยาชลบุรีนะ ตึกนี้มีความสูง สองร้อยห้าสิบสอง เมตรครับผม และมีจำนวนชั้นทั้งหมด ห้าสิบแปด ชั้นนะครับ สร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อันดับ เจ็ด ครับ ตึกคณาพยา เรสซิเดนซ์เพลส ตั้งอยู่เขตบางคอแหลมนะครับ กรุงเทพนี่เอง โดยตึกมีความสูงทั้งหมด สองร้อยห้าสิบสาม เมตรนะครับ สร้างแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ อันดับ หก The River South Tower ตั้งอยู่ที่เขตคลองสานนะครับ ตัวตึกมีความสูงทั้งหมด สองร้อยหกสิบห้าจุดหก เมตรครับผม มีจำนวนชั้นทั้งหมด เจ็ดสิบสาม ชั้นนะครับ สร้างแล้วเสร็จในเมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อันดับ ห้า The Residence and Mandarin Oriental Bangkok in Icon Siam ตั้งอยู่เขตคลองสานนะครับ กรุงเทพ ตึกมีความสูงทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสองจุดสอง เมตรนะครับ มีจำนวนชั้น ห้าสิบห้า ชั้นนะครับผม เป็นชั้นดาดฟ้านะครับ เพิ่งสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับผม และอันดับ สี่ ครับ ตึกนี้เคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยมาก่อนนะครับ ปัจจุบันตกมาอยู่อันดับ สี่ ครับผม นั่นก็คือตึกใบหยกสองนั่นเองนะครับ ตั้งอยู่เขตราชเทวีกรุงเทพ ด้วยความสูงถึง สามร้อยสี่ เมตร และจำนวนชั้นทั้งหมด แปดสิบห้า ชั้นนะครับ เรียกได้ว่ามีจำนวนชั้นเยอะที่สุด จนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับ ตึกนี้สร้างแล้วเสร็จเมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับผม และอันดับ สาม ตึก Four Seasons Private Residence Place เขตสาทรนะครับ กรุงเทพ ตึกนี้มีความสูงทั้งหมด สามร้อยแปดจุดห้า เมตรนะครับ โดยมีจำนวนชั้นทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ ชั้นนะผม เพิ่งสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และอันดับสองครับผม อันดับสองกับอันดับหนึ่งนี้ก็ก้ำกึ่งกันนะครับผม โดยที่อันดับที่สองนี้มีจำนวนชั้นเยอะกว่านะครับ ความสูงถึงดาดฟ้ามากกว่านะ แต่ว่าถ้าวัดจากความสะอาดอะไรแล้ว โดยรวมทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ยังต่ำกว่าความสูงของตึกเบอร์หนึ่งนะครับผม ซึ่งตึกอันดับสองก็คือตึก King Power นะครับ ตึก King Power มหานคร เขตบางรักนะครับผม กรุงเทพ โดยมีขนาดความสูง ทั้งหมดนะครับ วัดรวมทั้งหมดเลย สามร้อยสิบสี่จุดสอง เมตร และมีชั้นทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ชั้นนะครับ รวมชั้นชมวิว สร้างแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี่เองนะครับ และอันดับหนึ่งครับ ตึกแมกโนเลีย วอเตอร์ฟร้อนท์ เรสซิเดนซ์ แอนด์ ไอคอนสยาม อยู่ที่คลองสานนะครับ กรุงเทพโดยมีความสูงทั้งหมดทั้งตัวตึก ถึง สามร้อยสิบเจ็ดจุดเก้าห้า เมตรนะครับ เป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยณปัจจุบันนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนชั้นทั้งหมด เจ็ดสิบสาม ชั้นครับผม รวมดาดฟ้านะครับ โดยตึกนี้สร้างแล้วเสร็จในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับผม เอาละครับ และก็ครบ สิบ อันดับตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ ใครเคยไปตึกไหนกันมาบ้างครับผม มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ บรรยากาศในตัวตึกอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับผม แอดมินก็ไม่เคยไป และอยากรับชมรับฟังเรื่องใดคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย สวัสดีครับ